โจ๊กเอาน่ะไปนี่ นอนหาอยู่ห้องอีกแหละ ไป น้องแหงตายเลย
นั่งเบื้องใดเบื้องใดหมอสูตรคนนั้นก็
ไปได้ไหมแม่จะเอาผมมานั่งยังอยู่นี่
เออ เบิดอันนั้นละ มาไม่ไม่เฒ่าเขามานะไม่เจ้าเขามานั่งนำลูกหลาน
แม่เจ้าบ่าวนั่นก็ย้ำขึ้นมาใกล้ๆเจ้าบ่าวหน่อยกว่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาไปยังไปไว้กันก่อน
พี่น้องจักหน่อยเพิ่นหลายคนเพิ่นสิถามหาพ่อเจ้าบ่าวเนาะพ่อเจ้าบ่าวบ่ได้มาเด้อ พ่อเจ้าบ่าวดูแลงานอยู่เรือนเอ้ยอยู่เถียงพู้นอยู่นาพู้นแหละ ก็เลยบ่ได้มา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากเห็นอีกเดี๋ยวสิ ตั้งกล้องให้เบิ่งใหม่ <laughs>
ตั้งกล้องให้เบิ่งใหม่
แม่นเมียเมีย
ตอนเราอยู่เที่ยงเด้ออย่าให้ตอนเราอยู่หวย
เมียเพิ่นสั่ง อั่น ให้เบิ่งงานอยู่พู้น
ได้ยินอยู่เนาะกูว่า สัมภาษณ์ตอนอยู่เที่ยงบ่เห็นตอนอยู่หวย
<laughs> จะเอาตอนไหนบอกมา <laughs> อันนั้นก็สิเป็นแม่เจ้าสาวพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแม่เจ้าบ่าว ดองเพิ่น เพิ่นกำลังอ่าน อ่า บทบันทึก ก็คือ อิหยังก็บทบันทึก อั่น การแต่งงาน อืม
เป็นคนที่เจ้ามีเนาะ
สื่อมวลชน
เงินเป็นเงิน
บ่าวมีถ่ายคลิปให้ไผวะ หึ
ให้อีจ้อย
บ่แม่น
เอาเห็นอีจอยถือ
สูนี่จะแม่นสอนรู้สอนจักนะสู กล้องฝั่งนั้นนะ หือ กูสิหวี่กล้องไปใส่สูแล้วจักหน่อยนี่ <laughs> อืม
อีจอยมันคือได้บอก
สิวางค่าสินสอดแล้วพี่น้อง ค่าสินสอดน่ะเท่าใดเกาะ เก้าหมื่นพี่น้อง วางรัวรัว อืม แม่น กูว่ากูสิไปเบิกมาให้อยู่ อีกแสนหนึ่ง เพิ่นเป็นแสนเก้า
แต่เสียดายมันกินบัตรกูก่อน
เออ แต่เสียดายบัตรมัน
ตู่กินบัตรกูก่อน
<laughs> อืม ตู่กินบัตรกูก่อน เลยบ่ได้ <laughs> โอ๊ยเนาะ อืม
อย่าเฮ็ดตีหนักของห่อได้ปะไง
ก็ใส่อัน ใส่ขันอันข้าวสารแล้วก็มี
มีคอมเมนต์ขึ้น
เออ ขี้เม่นขึ้นเนาะ จั่งสิได้ขึ้น พี่น้อง นัดกูแปดโมงครึ่ง ตอนนี้สิสิบโมงแล้ว <laughs> แนมเทียนหั้นแหล้ว บ่ต้องแนมไปทางอื่น
มือนั้นเพียงหัวคิ้วนะซุ ยกขึ้นสูงๆนั้นเพียงหัวคิ้วนะ
เออเดี๋ยวก็สิต่อยลงต่ำลงต่ำลงแล้วเลยลอย มันสิบ่เฮิงได้สุด
เพียงหัวคิ้วก็ได้ปลายนิ้วนะ
ปลายนิ้วมือน่ะเพียงหัวคิ้ว แนมเบิ่งเทียนเด้อ บ่ต้องแนมเบิ่งทางอื่น
ผาบตานำอย่าไปจึ้ง <laughs> ไปในแนมเทียมแบบว่าผาบตาตาข้างนะพอแล้ว โอ้ย หมอสื่อต้องเอาเงินก่อน
ปกติก็นะอัน สิเต็มเลยเนาะ
อืม
แต่
ว่างเปล่าค่ะ
อืม แนมเบิ่งปลายเทียน แนมเบิ่งเทียน แนมเบิ่งเทียน แนมเบิ่งแสงเทียน <coughs> มาเด้อขวัญเอ้ย อืม เอาป้า ป้าเลยเพิ่นสิม่วนเอาเลย เพิ่นสิม่วนเอาเลยดิ อ่ะเก้ย ม่วนเอาเด้อหมอสื่อ
หนึ่งหกสองเสือลูกเดียว
เฮ้ยมึงก็เข้าไปจับนะกว่ากูจับต่อมาเนี่ย <laughs> สาธุ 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 สาธุ
ไป บทจกเขาแน่
อ่ะโจมโจมมาแค้นเมียแน่
ให้จิโจมทั้งหลุมจับทั้งเทิงจับเมีย
จับเมียจับทางเทิง
จับทั้งเทิงเค็ม
อืม
ขันเมียอย่างจับผัวทั้งหลุม
สาธุ
เฮ้ยจกเขามาใส่ จกเข่าใส่คันให้แน่คนละปั้น
อืม <laughs> กูมันใส่ สมควร อืม <coughs> อ่ะเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
ผูกก็ซูหมูสู้นี่
คนละสองสามพันก็ว่าไป มึงผัดสิมาหันดากใส่กล้องกูยังกระบอกนี่บอกหือโอ้ย อืม แม่เศร้าเอื้อยกำลังผูกเอาหลาน
ผูกงับขึ้นเลย ติผูกแขน
ผูกยับขึ้นมา
ผูกงับขึ้นเลยเลยโลด บ่ต้องผูกงับลง เขามีสิขึ้นเพิ่นบ่สิผูกลง
เอาผู้เดียวโลด ใครเขายืนมาลงเต็มๆเอ้า
เออผูกได้พร้อมกัน บ้า ก็ได้หรอวะเนาะ
<coughs>
หมูเขาได้บ่ละบ่ เก็บ เก็บ ทำไมจะไม่
เจอกับเจอกับเจดำจัดหนักจัดเต็ม
ลงเลย
ผูกผูกล้านทรายพันหนึ่งผูกล้านล้านไพ่พันหนึ่ง
คนบ่มีผัวผูกอยู่นะกับผูกนี่แหละเฮ้ย
โอ้ยบ่มีผู้อันบ่มีผู้บ่าวนะบ่เนาะแถวนี้เนาะ อืมบ่มีผู้โสดนะบ่เนาะเฮ้อแถวบ้านนี่ แน่พ่อใหญ่แล้วว่าบ่อืดเฮ้ย จัดไปสิ
อู้ผ่านแค้นยังไรอยู่เอาผ่านแค้นออกมาอีกแน่
หมาดผัดหมาดในหมาดแคนผัดหมาดในสื่อเจดำหะนะ
ห่วยมัน <laughs> มัดอยู่ศอกคน
อันผู้ได้ก็พาหมัด ผูกแขนอยู่ศอกนะบ่ <laughs> สาธุ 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 พาตัวสาวจอยจัดหนักจัดเต็ม ใบยังนะจอย
จากพันจอยใบพัน
ฮะ โอ้ย
ยายเสียหนาจอย
จอย อย่าให้เสียหน้าเสียตาเด้อมึง ต้องเอาแบบหนักๆ
อีร้อยยับออกมาอีลาสุดแดงนะลูกให้ผู้บ่าวเข้าเขาไปผูก
อืม
ไปสิจุงกันเขาฮออยู่
คำคูณคำคูณ น้องต้าแบบงาดขึ้นมาแบบ แบ่งสุดท้ายของชีวิต <laughs> แบ่ง แบ่งสุดท้ายของชีวิต ไม่ไหวจริงๆ
ใส่หมูเจ้าสาวเมื่อเมื่อเมื่อบอก ทุกคนเขาผูกแขน
คือบ่เห็นทางงานเจ้าสาว
หมู่เจ้าสาวคือโป๊บบ่หือ อ๋อ ไผสิพาผูกศอก โอ้ย เขาผูกแขนเพิ่นสิผูกศอก ผูกยับขึ้น ผูกยับขึ้น ป๊าด ตัวน้าบ่าวผูกให้หลานชายแบบจัดหนักจัดเต็ม เอาเลขศูนย์คือหายไปตัวหนึ่ง อืม บ่าวดุย จัดหนักอเรียรอ อืม <laughs> เมื่อไหร่มึงจะเข้า หืม มานั่งเฮี้ยงกูอยู่นี่
รอลุ้นอยู่ว่าใครจะใส่เยอะ ต้องเหนือเขา
เอ้า บอกอีแม่ครับไปใส่
นั่งอยู่นะมีใครบอกเราอยู่ลุ่ม
ฮะ อีแม่ อีแม่ซอน
บอกไม่ซ้อนได้
ใช้เลยนายใส่สองข้างร่างกายนะมาที่แน่เด้อ
มึงเข้าไปแล้ว ผูกผูกซอง
ของมอไซค์นะ
ผูก บ้วน
ให้เขาจะเอาเอาเข่าไปก่อนหมอพ่อใหญ่
เออเออเออมันกี่
โดย หมอ
เออมอซื้อ
หมอเสือ
สองมาทั้งสอง
มาย่อเอาเด้อของไผของมันนี่ ฝ่ายซ้ายเฮาน่ะมาย่อเข้าไปก่อน
ผูกผูกซองซองบ่
ผูกบนซองหั่นแหละ
หึ
กระผูกบนซองหั่นแหละ <laughs> ป้าตัวบ่าวลุงเฮาพี่น้องแบบจัดหนักจัดเต็มแว่นคนนะฮักซะเด้อ
ฮอดคิวกูแล้วบ่
มาแม่ ห่วย
บ่บ่ได้ย่อดอก
ได้เฮ้ยหมอซื้อแล้วเหรอ
เอาผูกตะพายด้วยข่อยเนี่ย
โอ้ยเห็นมา
เขาขับไปไว้ อาจูมจูมเอานี่พวกอัน หมอชื่อน่ะนะสองคนน่ะนะ เอาเอาเอาไปลงเก็บออกน้ำแน่ทั้งคน
เป็นหัวบ่
อย่าให้ล่มไหนอย่าให้ล่มอย่าให้ตีเด้อ เอาไว้ถึงหัว
หาสาครมึงผูกแล้วเดี๋ยวนี้กูลืมเบิ่ง
มันมีแต่ใบพันกีบ
<coughs>
แน่ประเทศติดคอยเด้อคอยเด้อ
คอยเด้อเจ้าคอยได้ เอา โหดอืม
นี่แน่
ป้าดเจมีพี่น้อง เลิศเลอเปอร์เซอร์ผูกขึ้นเทิง กระตูดแขนเสือขึ้น ค่อยๆมอเซอร์
หมอซื้อบ่ได้เมา
ผ่ายผูกแขนเอาไปยังเอามา
บ่ได้เมาดอกพี่น้องเอ้ย บ่
เอามาเบิร์ดนานผ่ายผูกแขนเอาออกมาเบิร์ด
ล่มเขากินหมูก็ได้
เอามาข้างนั่นนี่
แล้วมาจับเอาแม่
ดุยถอดออกดู
โอ้ยบาทนี่นะ หมูสิเสียน่ะ
ไปไว้
ใส่นะ ป๊าด เจ มี เธออลังการมากเลยเอาอีแม่ซ้อน เฮ้ย วางเข้าไปหน่อยดู ปัวไปวางปูพาเขา เอายังบ่เบิด อีแม่ซ้อนก็มาแล้วพี่น้องป้องป้า เจมีจัดไปแบบรัวๆน่ะ สาธุ ฮะก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยผูกศอก <laughs>
บ่ ห้องว่า
อืม
แขนเสือแขนครอบผูกแขน
อะไร เอ้ายังไผบัดนี้
ยังมึงเอามาเซ
คือมาฮอดกูไวแท้ ยังยังยังพ่อใหญ่ ขาน้อยยังบ่ได้ผูกอยู่
สิจับ
พี่น้อง ที่จริงเนี่ยจะจกแบ่งมนๆหมดเลย
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวต้องผูกเท่ากัน
นาน
ก็ได้สิไปเท่ากันเนาะ
ห้ามห้ามห้ามน้อยห้ามหลาย
บ่เท่านะมึง
พันห้ากับห้าร้อยเท่าไหม มันแล้วเขาก็ใส่น้ำกันนั่นแล้ว
เอาแม่นบ่
บ่กูผูกออกสื่อสื่อแล้วกูก็ทวงคืน
อายา
เอออ่ะเฮียเฮียเพิ่นมาแบ่งมุนกับเจ้เพิ่นเนาะพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮง เป็นผัวเดียวเมียเดียวแล้วบัดนี้
เออ
มันยืนมันยืน
หักแข่งกันคือกับข่อยน่ะข้าวเหนียวจำปาแดกเด้อ อย่าไปเพ่แปลกมากได้คือน้ำถือข้าวเหนียวได้
ตื่นกล้องเด้
โอ้ยว่าเอาไผ่ไปขึ้นเงินเลย ขึ้นที่ขึ้นเที่ยงหน้า
จับมาจับมา โอ้จับเมียจะผูก
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้หยังวะ ให้ร่ำให้รวย
เออ
เออ ให้เป็นผัวเดียวเมียเดียว
เออสร้างลูกพุก
อันมือสิเมื่อขึ้นเฮือนก็บอกเด้อเดี๋ยวสิเตรียมมันกระปุ้ยไว้ให้หานะ
โอ้
พี่น้องเอ้ย
ก็ตายแล้วเหรอตั้งไฟ
อย่าลืมเด้อคอยคอยมาโฮดเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดคอยเลย
อืม
หากระพุ้ยได้หน้า
เขาเจ้าเฮ็ดคอยเลยสิบเจ็ด อ้าวเราบ่ให้คืน
ได้ดอกเงินกับบ่สูง
อ้าว
ประตูอะ
เมียคอยจะได้เงินคืนเนี่ยนะ
ผัวเดียวเมียเดียวบัดนี้ พี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเบิดทุกคน
บ่จะผูกให้ก็ได้ทางเจ้าสาวก็บ่ว่าหยัง
ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ ที่ติดตามแล้วก็
เมื่อทั้งคุณก็
กดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
ผูกให้อีกก็ได้บ่ยาก
ขอบคุณหลายๆ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า
อืม
ไปแล้วนะ แล้วแล้วพ่อใหญ่ โดย
เอาในนั้นบอก
เออในไรก็ได้